สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในรายการปูพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับ มารู้จักกับหลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นมาของวัดพนัญเชิงนะ เมื่อเข้ามานะครับ ก่อนถึงองค์หลวงพ่อโตนะครับ ทางซ้ายมือจะมีวิหารเล็กๆนะครับ เป็นวิหารที่มีพระพุทธนะครับ แล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังนะ ผมเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมนะครับ แต่ไม่ได้เข้าไปไหว้นะข้างในนะครับผม เพราะว่าน่าจะเป็นที่ประกอบพิธีนะครับของทางพระสงฆ์นะครับผม จากนั้นก็มุ่งหน้าเดินตรงไปต่อนะครับ ไม่ไกลนักนะครับ ก็จะพบกับองค์พระขนาดใหญ่นะครับ ที่เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจนะครับ จิตใจนี่สงบนิ่งลงฉับพลันเลยนะครับ เป็นองค์พระสีทองเหลืองอร่ามงามตระการตาอยู่เบื้องหน้านะครับผม นั่นก็คือองค์หลวงพ่อโตนะครับผม แต่เดิมชื่อว่าพระเจ้าพระแนงเชิงนะครับผม แล้วก็ได้เปลี่ยนมาเป็นพระพุทธไตรรัตนนายกนะครับ แต่ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมเรียกกันก็คือว่าซำปอกงนะครับ วัดพนัญเชิงนะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ สร้างสมัยเมืองอโยธยาเป็นราชธานีนะครับ ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับผม โดยนะครับพระเจ้าดวงเกียรนะครับกฤษณราช พระเจ้าสายน้ำผึ้งนะครับครองเมืองเสนาราชนครนะครับ ตั้งอยู่ปากน้ำแม่เบี้ยนะครับ เป็นผู้สร้างวัดนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจุดประสงค์นะครับ เป็นอนุสรณ์นะครับแด่พระนางสร้อยดอกหมากนะครับผม และต่อมานะครับ พระเจ้าศรีธรรมโศกราชนะครับ หรือพระเอกาทศรสนะครับ เป็นผู้สร้างพระเจ้าพระแนงนะครับ คือองค์พระพุทธไตรรัตนนายกหรือหลวงพ่อโตนะครับ สร้างก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ 26 ปี เพื่อเป็นอนุสรณ์นะครับแด่องค์พระเจ้าสายน้ำผึ้งนะครับ ผู้เป็นอัยยิกานะครับ เมื่อถึงครั้งรัชกาลที่ 4 นะครับ ก็ได้พระราชทานนามนะครับ ว่าพระพุทธไตรรัตนนายกนะครับ มาจนถึงปัจจุบัน เมื่อกราบสักการะขอพรเสร็จแล้วนะครับ ก็เดินตรงออกมานะครับ จะพบกับวิหารเล็กๆ อย่าลืมสักการะอดีตเจ้าอาวาสนะครับ นามว่าหลวงพ่อฉายด้วยนะครับผม จากนั้นเดินต่อออกไปนะครับ ลัดเลาะออกมาทางขวามือนะครับ ก็จะพบกับวิหารนะครับศาลเจ้าแบบจีนนะครับผมแต่ข้างหน้านะครับจะมี4ท่านนะครับเป็น4เซียนนะครับผม4องค์ที่ผมเห็นนะผมคิดว่านะครับน่าจะเป็นท้าวจตุโลกบาลนะครับแบบของเรานะครับผม พอเข้าไปภายในวิหารนะครับก็จะประดิษฐานพระสังกัจจายนะครับพระโพธิสัตว์กวนอิมหลายปางเลยนะครับผมเห็นตั้งหชัดเจนก็จะเป็นปางเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับผมแล้วก็มีเทพอีกหลายองค์นะครับแต่1องค์2องค์ที่ผมเห็นแล้วผมสะดุดตานะครับผมก็คือเทพเจ้ากวนอูครับ และก็ องค์เทพเจ้า เฮ่งเจียนะครับหรือว่าซุนหงอคงนะครับผมเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ ตรงข้ามศาลเจ้าจีนก็จะมีที่ให้อาหารปลาและจุดชมวิว ผมเดินลัดเลาะเลียบริมน้ำไปตามทางที่มีหลังคางดงามด้วยแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลมาบรรจบกัน ผมมาหยุดตั้งกล้องนั่งคอยอยู่สักครู่ใหญ่นะครับผมก็จะได้เห็นกับภาพนะครับที่หาชมได้ยากนะครับเป็นภาพของเรือขณะเทโค้งนะครับเข้าโค้งนะครับรถเวลาเทโค้งนะครับเลี้ยวดิฟนะครับผมท้ายจะปัดนะครับเรือก็เช่นเดียวกันนะครับผมเวลาเข้าโค้งนะครับด้วงด้วยนะครับเรือลำใหญ่นะครับผมการเทโค้งในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวแบบนี้นะครับจึงจำเป็นต้องมีวิธีนะครับนั่นก็คือนะครับจะมีเรือเล็กอีกหนึ่งลำนะครับผมเป็นเรือยนต์นะครับคอยดึงรั้งเอาไว้นะครับไม่ให้ปลายของเรือนั้นนะครับพาดเข้ามากระแทกกับทางฝั่งของวัดนะครับผมนี่นะครับก็เป็นภาพที่ผมปูพระเครื่องนะครับไปนั่งคอยอยู่สักพักใหญ่เลยนะครับกว่าที่เรือนะครับจะมาแล้วก็ทำการเทโค้งแบบนี้นะครับโดยที่มีเจ้าเรือลำเล็กนะครับผมอย่างในรูปนะครับที่ผมขึ้นให้ดูนะ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ทางน้ำเหนือนะครับไหลบ่าลงมานะครับผมผ่านแม่น้ำสามสายแล้วลงมาบรรจบกันนะครับตรงที่ท้ายวัดของหลวงพ่อนะครับก็มีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวนะครับเกิดกระแสน้ำวนด้วยนะครับการเดินทางทางเรือนั้นต้องมีผู้ที่ชำนาญการนะครับผม วันนี้นะครับก็จบสิ้นนะครับกับภารกิจมาไหว้พระขอพรหลวงพ่อโตแห่งวัดพนัญเชิงนะครับแล้วก็ประวัติความเป็นมาโดยย่อของผมนะครับผมสุดท้ายผมกราบขอบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อโตนะครับคุ้มครองปกปักรักษาเพื่อนๆทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับปูพระเครื่องครับผม